เกาเหลานะครับ
เออโอเคครับผม เอาเดือดยังเอาเดือดสดเดือดยัง
ร่วมร่วมร่วมพิเศษเลยแล้วหิวเขา ตั้งเขาหาแล้ว
โอ้ ย เอาตัวว่าผิด
หน้าพ่อค้าบ่ต้องเบิ่งครับเบิ่งแต่หน้าลูกค้าครับ
พิเศษได้หกสิบบาทเลย
เออนั่นแหละ
เอาขายรายแน่นอนลูกค้าพี่พี่เนาะ
ครับ
โอ้ยหกสิบบาทว่ะ
โอเคพอแล้วตามมันละน้ำตก
ตัวบ่
ตกเสียวะโอ้นี่
อยู่ดีละอยู่ดีไม่อยู่ ให้เป็นตะทกแท้ว่ะพ่อค้าดีว่ะ
เราเราลุง หิวข้าวแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ยกกูถือกล้องไปเด้อ ครับผมไปเลยนะพี่ไปเลยนะ ใส่ลูกชิ้นเกินไปให้สี่ลูกแต่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ผมใส่เกินไปเองผมลืมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขายแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวนานแล้วผมก็ลืมเบอร์ไปเลย ไม่ได้แล้วมันมันถึงอยู่เยอะๆนะพี่นะ เออผมก็ใส่ลูกชิ้นนี่ผมก็ ลืมไปแต่ไม่เป็นไรผมคิดราคาห้าสิบบาทนี่แหละ